เรียนท่านสมบุตรกุลครับท่านรองเจ้าแขวงจำปาสักจากสปป.ลาวครับท่านสมศักดิ์วิไลธรท่านกงสุลใหญ่แห่งสปป.ลาวณขอนแก่นพร้อมภริยา ท่านคณะที่มาจากสปป.ลาว นะครับท่านผู้มีเกียรติ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ของจังหวัดนครพนม บรรดาแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผม นายวันชัยจันทร์พรครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ขอต้อนรับทุกท่านครับที่ท่าน ทั้งฝั่งจากสปป.ลาวและจากจังหวัดนครพนมในวันนี้ที่เราได้มาร่วมกันแสดงความยินดีใน การลงนามบันทึกความเข้าใจนะครับ MOU นะครับซึ่งเป็น MOU ระหว่างบริษัท Mekong I.V.M นะครับ Consultant นะครับกับบริษัท BH Trading and Investment Sole นะครับซึ่งก็จะเป็น ความร่วมมือนะครับทั้งสองเมืองครับในการที่จะพัฒนาทางด้าน การพลังงานนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นใน เร็วๆนี้นะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมที่เคารพอย่างสูง ขอเฮียนท่านสมศักดิ์วิไลธรหัวหน้ากงสุลใหญ่แห่งสปป.ลาวประจำขอนแก่นราชอาณาจักรไทยที่เคารพบรรดาท่านนักธุรกิจ บรรดาท่านที่เข้าร่วมในพิธีเซ็นสัญญา ที่ นครพนมที่นับถือ แนะนำตั้งหน้าให้แก่เบื้องแขวงจำปาสักข้าพเจ้าสุทธีภาคภูมิใจที่ได้เข้าร่วมอยู่ในพิธีเซ็น MOU ซึ่งเป็นการเซ็น โครงการพลังงานไฟฟ้าเนาะ ซึ่งในนั้นแขวงจำปาสักข้าพเจ้าก็มีเนื้อที่และก็มีแผนรองรับให้แก่โครงการพัฒนาดังกล่าว ก่อนอื่นก็แสดงความขอบใจไปยังผู้ว่าราชการท่านรองผู้ว่าราชการบรรดาเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆซึ่งให้การสนับสนุนให้การต้อนรับ คณะผู้แทนจากสปป.ลาวบ่รวมบ่เฉพาะทั้งแขวงจำปาสักข้าพเจ้า
บี เอช Trading and Investment Sole Mister Bun Hiang Peng Suk on the stage, uh, on the tables uh, to sign the MOU. And และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนาม MOU ในครั้งนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านวันชัยจันทร์พรด้านบนเวทีค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านกัมปนาทจักรวาลวิเวศศรีพุทธาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมด้านบนเวทีเช่นเดียวกันค่ะและท่านที่สามขออนุญาตเรียนเชิญคุณนายแหวนอ้นมาเจ้าของบ้านวังพญานาคแห่งนี้ด้านบนเวทีเพื่อเป็นสักขีพยานในการลงนาม MOU ในฐานะแขกผู้มีเกียรติจากประเทศไทยขอเรียนเชิญทั้งสามท่านค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่จะร่วมเป็นสักขีพยานนะคะ ให้กับทางสปปลาวนะคะ ท่านที่หนึ่งค่ะ ท่านโสมบุตรกุล ท่านรองเจ้าแขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ท่านที่สองนะคะ ท่านสมศักดิ์วิไลธร กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ณ ขอนแก่นนะคะ พร้อมทั้งมาดามคำหวาวิไลธรค่ะ และท่านที่ห้านะคะ ท่านนางคำภูฤทธิศักดิ์เจ้าเมืองโขงแขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ แล้วก็ท่านจันโทมีรัตนแพงนะคะ หัวหน้ากรมส่งเสริมและประหยัดพลังงาน กระทรวงพลังงานนครหลวงเวียงจันทร์ค่ะ ท่านเวียงทองศักดิ์ท่านเวียงทองศักดาหลา หัวหน้าฝ่ายแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้ารัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวนะคะ ท่านเกตแก้วเพ็งสวัสดิ์หัวหน้าแผนกค้นคว้าสังรวมรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวค่ะ และท่านนางเมฆขลาพิมสอนค่ะ ด้านบนเวทีเพื่อเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ระหว่างบริษัทแม่โขง ไอ วี เอ็ม and Consultant และบริษัท BH Trading and Investment Sole ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านบริเวณด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ This is how the relationship of the two companies has been uh, shown in front of you guys นะคะ It's very beautiful relationship today. โอเคค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ คู่ลงนามบันทึกความเข้าใจทั้งสองท่านนะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะ และขณะนี้นะคะ ทั้งสองท่านกำลังลงนามในใบบันทึกความเข้าใจนะคะ หรือเราเรียกว่า MOU นะคะ ตอนนี้ลงนามเสร็จแล้วและกำลังแลกเปลี่ยนนะคะ เอกสารกันนะคะ ขออนุญาตนิดนึงค่ะ หันหน้า MOU ออกแล้วก็โชว์นิดนึงนะคะ จะได้ถ่ายภาพนะคะ วางลงอ่ะท่านดรวางลงต่ำนิดนึงจะได้ไม่บังหน้านะคะ ประมาณประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นหน้าด้วยนะคะอ่าช่างภาพบันทึกภาพนะคะ โอเคค่ะ ยืนขึ้นไหมคะ ลองยืนสักรูปไหมคะ ยืนแล้วก็จับมือเพื่อแสดงความร่วมมือร่วมใจร่วมมือร่วมใจกันเนาะมื่อนี้นะคะอ่าจะได้ภาพที่สวยงามนะคะ ขอเชิญอันท่านรองเจ้าแขวงนะคะจำปาสักด้านหน้าขยับเข้ามานี่เลยนะคะท่านรองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะรวมวันนี้มาค่ะมาเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองบริษัทนะคะในการร่วมมือกันนะคะในการทำขยายการพัฒนาโครงการด้านพลังงานภายในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะและขออนุญาตเชิญทั้งสองท่านอยู่ทั้งทั้งทุกท่านนะคะอยู่ยังอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเฉลิมฉลองกันด้วยแชมเปญนะคะวันนี้นะคะท่านเจ้าของบ้านวังพญานาคของเราจัดเต็มมากๆเลยนะคะกับการเปิดแชมเปญเพื่อเฉลิมฉลองให้กับการลงนาม MOU ในวันนี้
ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับ อาโยใจโยใจโย
ค่ะและนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่เรียกว่าหาดูได้ยากนะคะกับความสัมพันธ์นะคะ อันสวยงามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการทำธุรกิจรวมถึงนะคะในด้านของความสัมพันธ์ในฐานะมิตรสหายนะคะที่ท่านดรพิสิทธิ์นะคะได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่เรียกว่า